อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรื่องเรียนเรื่องการวาดทัศนียภาพกันนะคะ มาเรามาดูพอยต์กันเลย เอ่อมีนักเรียนคนไหนรู้รู้ไหมคะว่าทัศนียภาพของเราเนี่ยมันคืออะไร ทัศนียภาพของเรานะคะ มันก็คือการที่เราวาดรูปทิวทัศน์สักรูปหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเข้าใจในหลักทัศนียภาพค่ะ ซึ่งทัศนียภาพเนี่ยมันจะทำให้ภาพของเราเนี่ย สาสามารถถ่ายทอดได้แบบสมจริงแล้วก็เหมือนจริงมากที่สุด การวาดทัศนียภาพนะคะคืออะไรมันก็คือการที่เราวาด ภาพแบบเหมือนจริง แสดงระยะใกล้ๆแบบสามมิติถนนต้นไม้ที่มันอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยมันจะมีขนาดเท่าของจริงแต่ว่าพอมันอยู่ไกลออกไป มันก็จะมีขนาดเล็กลงตามลำดับจนไปถึงเส้นขอบสายเอ่อขอบฟ้านะคะทุกคนรู้จักเส้นขอบฟ้าไหมคือเส้นที่มันอยู่ตรงระดับสายตาเราพอดี วิธีนี้นะคะมันจะทำให้ วาดภาพของเราภาพทิวทัศน์ของเราเนี่ยค่ะดูเหมือนจริงมากขึ้นแล้วก็สามารถนำไปใช้ การวาดแสดงภาพออกแบบภายในแล้วก็ภายนอกก็ได้ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะว่านักเรียนจะได้เห็นภาพมากขึ้น ตัวอย่างที่ครูนำมาเนี่ยมันก็คือถนนใช่ไหมแต่ตอนนี้เหมือนเราอยู่กลางถนน ภาพนี้เนี่ย เมื่อเราอยู่กลางถนนเราจะเห็นว่า เวลาเรามองไปข้างไกลๆข้างหน้าข้างหน้านะคะเราจะเห็นว่าถนนเนี่ยจะค่อยๆเล็กลงเสาไฟก็จะมีขนาดสั้นลงเล็กลง ถ้ามีต้นไม้ของมันนะคะ มันก็จะเล็กลงลงเอ่อเล็กต้นไม้มันก็จะมีขนาดเล็กลงไปใช่ไหม แล้วก็พอเรามองไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เราจะเห็นว่าวัตถุต่างๆเนี่ย ที่มันมีมีระยะไกลไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะวิ่งไปอยู่จนจุดรวมสายตาของเรานั่นเอง อ่ะแล้วก็ครูก็มีตัวอย่างแบบที่สองมาให้ดูแบบที่สองทุกคนเนี่ยจะต้องเคยไป รถเอ่อไปสถานีรถไฟหรือว่าเราต้องเคยมอง รางรถไฟใช่ไหมเราก็จะเห็นว่ารางรถไฟของเราเนี่ย ถ้าอยู่ใกล้เส้นทางของรถไฟก็จะเห็นได้ชัดนะคะว่ารางรถไฟเนี่ยมีขนาดใหญ่ แต่พอเรา ดู แล้วเรามองไประยะไกลเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เอ่อเส้นเอ่อเราจะเห็นว่ารางรถไฟของเราเนี่ยมีขนาดเล็กลงแล้วก็ถี่ขึ้นเรื่อยๆรางรถไฟก็จะมีขนาด มันจะมีขนาดเล็กลงแล้วก็ถี่ขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็ พอมองไปเรื่อยๆปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามันไปไปไปอยู่จุดรวมสายตาอีกแล้ว อันนี้ค่ะก็คือเป็นระยะของมัน อ่ะแล้วเราก็มาสรุปนะคะว่าที่เราเรียนไปเนี่ย มันสอนอะไรมั่ง สรุปลักษณะของทัศนียภาพนะคะหนึ่งก็คือวัตถุหรือว่าสิ่งของที่เรามีขนาดเท่ากันเนี่ยเมื่ออยู่ไกลตัวของเราเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กลง สองระยะที่เท่ากันเมื่ออยู่ไกลตัวออกไปจะมีระยะที่ถี่ขึ้นเรื่อยๆจนไปรวมถึงจุดเดียวกัน สามวัตถุหรือสิ่งของต่างๆนะคะเมื่ออยู่ไกลตัวออกไปเนี่ยรายละเอียดแล้วก็ความชัดของมันเนี่ยก็จะลดลงตามลำดับ สี่เส้นหรือสิ่งของคู่ขนานกันนะคะเมื่ออยู่ไกลตัวเราออกไปเนี่ย มันก็จะพุ่งเข้าไปหากัน อืม การวาดเอ่อการวาดภาพทัศนียภาพนะคะมีอยู่สามชนิดจ้ะ ก็คือแบบที่หนึ่งก็คือแบบ หนึ่งจุดหรือว่าที่เขาจะชอบเรียกกันว่าหนึ่งเปอร์หนึ่งเปอร์เนี่ยคือหนึ่งจุดก็คือ เป็นการที่ภาพเนี่ยแสดงการมองเห็นด้านทางด้านหน้าของวัตถุ ที่วางขนานกับเส้นระดับสายตาหรือว่าเส้นขอบฟ้าโดยวัตถุที่มีขนาดไกลออกไปเนี่ยก็จะมีขนาดเล็กลง เหมือนภาพแรกที่ครูให้ดูก็คือภาพถนนนั่นแหละคือใช้แบบหนึ่งจุดรวมสายตาก็คือมีจุดเดียว แต่ว่าวัตถุของเราเนี่ยก็จะเห็นแค่ด้านหน้าแต่ว่ามันก็จะมีระยะใกล้ๆของวัตถุชิ้นนั้น แบบที่สองนะคะก็คือแบบสองจุดรวมสายตาหรือว่าสองเปอร์นั่นเอง แบบสองเปอร์เนี่ยมันก็แสดงภาพที่มองเห็นวัตถุมุมมองของวัตถุ จึงทำให้ ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างนะคะค่อนข้างมีขนาดเล็กลงไปก็คือมันจะเห็นด้านหน้าด้วย มันจะไม่เหมือนหนึ่งจุดนะหนึ่งจุดจะเห็นแค่ด้านหน้าอย่างเดียวแต่ว่าจะมีขนาดเล็กลง แต่สองจุดเนี่ยมันจะเห็นด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างด้วยเห็นสองด้านเลยแต่วัตถุจะมีขนาดเล็กลงไปให้เราคิดถึงมุมตึกมุมหนึ่งนะ ที่มาหันหน้าเข้ามาหาเราอย่างนี้ ตามภาพนะคะแต่พอเราพอมายืนเนี่ยเราก็เห็นว่าทำไมตึกด้านขวาเนี่ยมันมีขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆทำไมตึกด้านซ้ายเนี่ยมันมีขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะก็คือลักษณะแบบสองจุดรวมสายตา และแบบสุดท้ายนะคะแบบจุดเอ่อสามจุดรวมสายตา เอ่อแบบสามจุดรวมสายตานะคะก็จะแสดงภาพที่มองวัตถุที่มุมจากข้างล่างมองขึ้นไปข้างบน จะเห็นว่า วัตถุเนี่ย มีขนาดเล็กลงไปจนไปถึงจุดรวมสายตา หรือถ้าเรามองแบบมองข้างบนลงมาข้างล่างเราก็จะเห็นว่า ข้างบนเนี่ยมันใหญ่ใช่ไหมแต่พอมองไปข้างล่างเนี่ยมันจะเล็กลงให้เราสังเกตแบบเหมือนเราอยู่บนตึกแล้วเรามองลงไปข้างล่าง เราก็จะ มองลงไปล่างตึกนะมองตึกตรงข้ามว่าเออเนี่ยข้างบนมันใหญ่แต่ว่ามันพอมาเสร็จแล้วมันไล่ลงไปข้างล่างจนมันเล็กลงเรื่อยๆแต่ด้านข้างมันก็มีขนาด เท่ากัน แล้วพอมันเล็กลงไปมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆอีก นั่นแหละค่ะ ก็คือแบบสามจุดรวมสายตา เราต้องคิด เอ่อ เราต้องสังเกตดีๆนะ เพราะแบบสาม สามจุดรวมสายตาเนี่ย มันจะเห็นด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านบน หรือถ้าเราเอาจุดอยู่ข้างบน เราก็จะเห็นด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านล่างของมัน แต่ถ้าเป็นแบบสองจุดรวมสายตา มัน เราจะเห็นแค่ด้านหน้า แล้วก็ด้านข้าง ให้จำทริคนะคะ คือแบบหนึ่งจุดเราจะเห็นแค่ด้านหน้า แบบสองจุดเราจะเห็นแค่ด้านหน้า ด้านข้าง และแบบสามจุดเราจะเห็นด้านหน้า ด้านข้าง และด้านล่าง ค่ะ แล้วครูก็มีผลงานมาให้ดูนะคะ แต่ว่าครูใช้แค่หนึ่งจุดรวมสายตา เรามารู้จักอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก่อน อย่างแรกก็คือสีในการตกแต่ง ครูเลือกเป็นสีไม้ อย่างที่สองก็คือกระดาษ กระดาษเนี่ยครูขอแค่ขนาดขนาด เอ สี่ แต่ว่าจะเป็นร้อยปอนด์ก็ได้ เอ สี่ ก็ได้ แล้วก็อย่างที่สองคือยางลบ อย่างที่สามขาดโดยขาดไม่ได้เลยก็คือไม้บรรทัด เพราะว่าไม้บรรทัดเนี่ยมันเป็นตัวการวัดว่าระดับจุดรวมสายตากับวัตถุของเราเนี่ยตรงกันไหม แล้วก็ระยะมันได้ไหม แล้วก็อย่างที่สามอย่างที่ห้านะคะ คือดินสอจ้ะเป็นอย่างสุดท้าย เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ
ตัวอย่างที่ครูให้ไปเนี่ยก็คือตัวอย่างแบบง่ายนะคะ แล้วก็เป็นผลงานที่ครูทำเอง เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำกันนะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะวาด เอ่อ เส้นระดับเส้นขอบฟ้านะ แล้วก็จุดรวมสายตาของเราก่อน ระยะเนี่ยก็แล้วแต่เรากำหนดนะคะ อย่างที่สองก็คือเราจะร่างแบบโดยใช้ไม้บรรทัดในการ เอ่อกำหนดวัตถุต่างๆนะคะ แต่ว่าเราต้องขึ้นอยู่กับจุดรวมสายตาด้วยนะ เห็นไหม เราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ กำหนดว่าตึกสูงเท่าไหน เอ่อ พอใกล้แล้วมีระยะเท่าไหนนะคะ แล้วก็ให้เราสังเกตนะว่าครูเนี่ยจะวาดที่อยู่อยู่ใกล้เราเนี่ยใหญ่ แล้วก็พอมันไกลจากสายตาเราไปเนี่ยก็จะเล็กลง แล้วก็อย่างที่สี่อย่างสุดท้ายนะ เราก็ตกแต่งได้เลยค่ะ ระบายสีสวยงาม ให้เน้นว่าตรงไหนโดนแสงเนี่ยให้มันอ่อนนะคะ แล้วก็ตรงไหนไม่โดนแสงเนี่ยให้มันเข้มนะคะ เราก็จะได้ภาพที่เป็นใช้หลักหนึ่งเปอร์นะคะ